สวัสดีค่ะ พบกับช่องของเราอีกแล้วนะคะ ช่องพลายโชคชัย วันนี้เราจะมาดูพ่อกับพลายโชคชัย วันนี้พ่อมาเก็บขี้เองเลยนะคะ กวาดกกหลักให้สวย ดูทำหน้าตาดิ ทำหน้าตาเหมือนไม่พอใจ กวาดให้สะอาด จะได้ยืนโยกแบบสบายใจเลย ดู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 ความหล่อของเขานะ แหมหล่อจริงๆเลย ก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ห่างหายในการถ่ายคลิปไปนานไปหลายวันเลยนะคะมัวแต่ยุ่งยุ่งอยู่ ไม่ได้ลงคลิปให้ก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะสำหรับคนที่ติดตามน้อง เหมือนเดิมโยก <laughs> ยืนโยกสบายใจ ดูมองพ่อดิ มอง ทำอะไร พ่อทำอะไร จะกวาดหลักให้สวย จะมองมุมไหนก็หล่อ แม่ หล่อจริง ดูควานนะ ดูควาน สมบูรณ์สักหน่อยนะคะ ควานกับช้างนี่เท่ากันเลย <laughs> น้องเป็นพ่อพันธุ์ด้วยนะคะ น้องเนี่ย เป็นพ่อพันธุ์ พ่อพันธุ์สุดหล่อเอ๊ะ พ่อพันธุ์สุดหล่อ คุณพ่อก็จุดนะคะ จุดทำความสะอาด ไม่อย่างนั้นน้องรื้อไปเล่นหมดแน่เลย ทำความสะอาดไม่เสร็จสักทีแน่เลย ต้องเผาทิ้งนะคะ งั้นน้องดึงไปรื้อ เอาเศษหญ้ามาปกหัวแน่เลย ต้องเผาทิ้งนะคะ ถ้าไม่เผาทิ้งนี่ ทำความสะอาดไม่เสร็จสักที ไม่ได้ถ่ายคลิปให้นานมากค่ะ ประมาณ 3-4 วัน หรือเกือบอาทิตย์ค่ะ <laughs> จำไม่ได้ คงจะคิดถึงกันแย่เลย เดี๋ยวจะพาไปดูเนาะ ไปดูสาว เนี่ยสาว น้องพลอย พังพลอยนะคะ เป็นช้างตกงาน เป็นผู้สาวของพลายโชคชัย กำลังทับมาแล้วประมาณเดือนหนึ่งนะคะ เนี่ย เป็นช้างตกงานนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ